เพราะฉะนั้น เรื่องของการที่เราจะปรับปรุง คือปรับปรุงตัวของเรานี้ ให้สามารถพัฒนาขึ้นไปได้นั้น ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง อาศัยสติปัญญาในพระพุทธศาสนา จึงจะสามารถพัฒนาตัวของเราได้ ตัวของเรานี้ สามารถที่จะพัฒนา ขึ้นมาได้แน่นอน เพราะว่าจิตใจของมนุษย์ เป็นจิตใจที่สูง เมื่อต้องการจะพัฒนาสิ่งใดแล้ว มนุษย์สามารถทำได้ เพราะเหตุ ในจิตใจของมนุษย์นั้น ได้สะสมสิ่งที่เรียกว่า อุปนิสัยปัจจัย หรือเรียกว่าบุญวาสนาบารมี ที่เก็บไว้ในจิตใจของเรานั้นทุกคนทุกคน ต่างคนต่างก็มี คือมีนิสัยปัจจัยมี บุญวาสนาบารมี ที่เราได้กระทำไว้ แล้วเก็บไว้ที่ใจของเราอยู่ เมื่อเราเก็บไว้ที่ใจของเราอยู่ บุญเหล่านี้ก็เรียกว่าสะสมตัวขึ้น จึงสามารถที่จะพัฒนาให้สูงขึ้นไปตามลำดับ ถ้าเราจะพิจารณากันดูระหว่าง มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์นั้นสามารถพัฒนาได้ ส่วนสัตว์เดรัจฉานนั้น มันไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวของมันเองได้ เคยอยู่อย่างไร มันก็จะต้องเป็นอยู่อย่างนั้น เช่นอย่าง ควาย มันเคยไถนา มาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดมาตั้งหลายพันปีมาแล้ว ควายก็ไถนาอยู่ตลอด งัวลากเกวียน มันก็จะต้องลากเกวียนของมันอยู่อย่างนั้น ไม่ว่า ตั้งเป็นหลายพันปี มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ มันก็ยัง ต้องลากเกวียนอยู่ตามเดิม งัวควายมันไม่เคยนุ่งผ้า มันก็ไม่เคยพัฒนาตัวของมัน อยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น ต่างกันกับมนุษย์ที่ได้พัฒนามาจาก สมัยหิน แล้วก็พัฒนามาถึงเอาใบไม้มานุ่ง พัฒนามาจนกระทั่ง มาทอมาทอเป็นผ้าเป็นฝ้าย เป็นไหมอะไรอย่างนี้ ตลอดจนกระทั่งเครื่องใช้ต่างๆ จะเป็นเกวียนเป็นอะไร เวลานี้ก็เปลี่ยนเป็นรถยนต์ จากรถยนต์เป็นเครื่องบิน สารพัดที่มนุษย์จะได้พัฒนาขึ้นมา นี่คือจิตใจของมนุษย์ ที่เรียกว่าจิตใจสูง ส่วนการพัฒนาที่เรียกว่าพัฒนาวัตถุนั้น มันก็พัฒนามาฆ่ากัน พัฒนามาทำลายล้าง ซึ่งกันและกันย่อมไม่ได้ ประโยชน์สมควรนัก สู้การพัฒนาในทางด้านจิตใจไม่ได้ เราพัฒนามาจาก ธรรมดาธรรมดาคือบุถุชน จนกระทั่งถึงกัลยาณชน จากกัลยาณชนก็เป็นอริยชน อย่างนี้เป็นต้น มนุษย์ได้พัฒนามาแล้ว จากคนธรรมดานั้น ก็ได้มาเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราก็เช่นเดียวกัน เราก็จะต้องพัฒนาจิตใจของเรานี้ ให้มีความก้าวหน้าอยู่ตลอด ไม่สักแต่ว่าเรามีชีวิตอยู่เท่านั้น เราจะเอาแค่มีชีวิตอยู่ถึงวันตายแล้วก็แล้วกัน ถ้าคิดอย่างนั้นก็เรียกว่าคิดผิด เพราะว่า เราไม่ใช่ว่าตายชาติเดียว เราจะต้องต่อไปอีกหลายภพหลายชาติ เมื่อเป็นเช่นนั้นวันและคืนล่วงไป วันและคืนล่วงไปนั้น จะต้องไม่ให้ล่วงไปเปล่าๆจะต้องล่วงไปด้วยการสร้าง บุญกุศล สร้างความดีให้แก่ตน จะสร้างความดีด้วยการภาวนา จะสร้างความดีด้วยการให้ทานรักษาศีล อันนี้ก็ เป็นการสร้างที่ถูกต้อง เป็นความดีที่สมควรแก่ การที่เราจะต้องกระทำขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องขาดไม่ได้ คือความขยัน ความขยันอันนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ความขยันอันนี้จะต้องเกิดขึ้นจากความเห็นผล เราทำบุญลงไปต้องเห็นผลเป็นการตอบแทน สิ่งที่ตอบแทนนั้น ไม่ใช่ว่า เราลงทุนลงไปร้อยบาท ขอให้ได้สักหมื่นสักแสน ให้โชคดีถูกลอตเตอรี่ที่หนึ่ง อย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้อง อันนั้นเป็นการทำบุญหวังผล ให้เราพากันสร้าง ทำบุญละ ที่เราพากันกระทำนั้น คือหมายความว่า เรากระทำบุญไม่ใช่หวังผลในปัจจุบันเท่านั้น เราหวังผลคือความเยือกเย็น อย่างเรานั่งสมาธินี่ ผลที่เกิดขึ้นในใจของเรา มันเกิดความเยือกเย็นเกิดความสบายเกิดความผ่องใส เกิดความสะอาดสะอ้านขึ้น ในจิตใจอันนี้เรียกว่าดื่มด่ำ ดื่มด่ำในคุณธรรมคือบุญกุศล เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็จะทำให้เกิดศรัทธา คือความเชื่อ ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสอันนี้ ที่เกิดขึ้นมานี้ เป็นศรัทธาที่ เรา มีศรัทธาเพราะเหตุเราได้ฟังธรรมเทศนาบ้าง เราได้รับการแนะนำบ้าง เราได้อ่านดูหนังสือบ้าง อะไรเหล่านี้ ก็ทำให้เราเกิดศรัทธา แต่ว่าส่วนนั้นก็เป็นส่วนน้อย แต่ส่วนสำคัญที่สุดคือผล แห่งการกระทำ ผลแห่งการกระทำนั้น สามารถที่จะทำให้เกิดความ ชุ่มเย็นเกิดความสบาย เกิดความสุขภายใน เพราะว่าความสุขที่เกิดขึ้นภายในอันนี้ เป็นความสุข ที่ เรียกว่าอมตะธรรม ความสุขอมตะธรรม เป็นความสุขที่ไม่เฉพาะ ที่เราจะมีได้ในปัจจุบันเท่านั้น แต่ความสุขอันนี้เป็นความสุขที่จีรังยั่งยืน สามารถที่จะเป็นความสุขเพิ่มพูนขึ้นไป ทำให้เราไปเกิดในชั้นสวรรค์ ทำให้เรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็สบายอีก การที่เราไปเกิดในชั้นสวรรค์นั้น ท่านกล่าวว่า เป็นสถานที่ มีความสุขสบาย มีปราสาท มีราชมณเฑียร มีที่อยู่อย่างสุขสบายมาก เมื่อไปอยู่ที่นั้นแล้ว ไม่ต้องไปเข้าท้องมารดา ไปเกิดโตขึ้นมาเลยทีเดียว คือไม่ต้องเป็นเด็ก แล้วก็ไม่ต้องแก่ เกิดขึ้นมาก็เป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นสาวอยู่ตลอดไป ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นหนุ่มอยู่ตลอดไป นี่เรื่องของชั้นสวรรค์ และไม่ต้องมีการทำไร่ทำนา ทำเลือกทำสวน สมบัติต่างๆก็เกิดขึ้นมาเอง เรานึกอยากได้อะไร เมื่อเรานึกก็ปรากฏขึ้นมา อย่างจะรับประทานอาหาร สักมื้อหนึ่งอย่างนี้ เรานึกว่าจะ ทานสิ่งนั้นรับประทานสิ่งนี้ สิ่งนั้นก็จะปรากฏขึ้นมา ให้เราได้รับประทานเลยทันที แล้วอายุก็ยืน อย่างน้อยที่สุดก็ตั้งห้าพันปี ห้าพันปีนั้น เขาเรียกว่าห้าพันปีทิพย์ ร้อยปีในเมืองมนุษย์นี้เท่ากับวันก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นชีวิตของเราทั้งชีวิตนี่ ยังไม่เท่าสวรรค์วันเดียว นี่คือบริเวณที่ เราไปเกิดแล้วได้รับความสุข เพราะเหตุแห่งบุญกุศล เมื่อพุทธมารดา มารดาของพระพุทธเจ้า สวรรคต ก็ได้ไปเกิดในชั้นสวรรค์เหมือนกัน แต่ว่าไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูงเรียกว่าดุสิต อย่างนี้ ในบรรดาที่สวรรค์เหล่านั้น เขาไม่มีการแข่งแย่ง หรือไม่มีการทะเลาะกัน หรือไม่มีการอิจฉาพยาบาทกัน ต่างคนก็ต่างยิ้มแย้มแจ่มใส เข้าหากัน ทั้งนี้เพราะอะไร ทั้งนี้เพราะว่า ไม่ต้องไปกลัวเศรษฐกิจ เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีไม่มี มีแต่เศรษฐกิจ ดีอยู่ตลอดเวลา ต้องการอาหารได้ ต้องการที่อยู่ได้ ต้องการเครื่องนุ่งห่มได้ สุดแล้วแต่เราจะปรารถนาอย่างไร นี่เรียกว่าชั้นสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมื่อ เศรษฐกิจหรือข้าวของอะไรต่างๆ มันก็มีพอแล้ว ก็เลยไม่หมดความจำเป็น ที่จะต้องไปทะเลาะกัน ไอ้การทะเลาะกันอยู่เดี๋ยวนี้เพราะเศรษฐกิจมันไม่ดี ก็เลยทะเลาะกัน พ่อบ้านทะเลาะแม่บ้าน แม่บ้านทะเลาะพ่อบ้าน มันก็เรื่องเดียวนี่เอง เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องที่ไม่มีที่อยู่ เรื่องไม่มีอาหารเป็นประการสำคัญ แต่ว่าในชั้นสวรรค์ไม่มีเลย เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย หากได้ไปเกิดในชั้นสวรรค์แล้ว ยังมีศรัทธา แล้วเรายังมีสติมีปัญญา ในชั้นสวรรค์ก็ทำสมาธิได้ มีจำนวนมากที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ได้ไปสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชั้นสวรรค์ คือหมายความว่า ไปได้รับความสบาย เมื่อได้รับความสบายแล้วก็ปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วก็ประสบผลสำเร็จ คือได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชั้นเทวดาเลย แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ปฏิบัติสมาธิไม่ได้ภาวนา เราก็จะต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี่อีกต่อไป คือจะไปอยู่ในชั้นสวรรค์ตลอดไปย่อมไม่ได้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสว่าปัญญายะปริสุทธิติ บุคคลจะบริสุทธิ์ได้ก็เพราะอาศัยปัญญาอย่างนี้ เราท่านทั้งหลายเมื่อได้สดับรับรส ซึ่งพระธรรมเทศนาที่อาตมาได้ แสดงมานี้จงพากันน้อมนำไปพินิจพิจารณา เมื่อเห็นดีเห็นชอบประการใดแล้วก็จงพากันประพฤติไปตาม ก็จะประสบความสุขความเจริญ งอกงามในธรรมวินัยคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกทีพาราตรีการดังได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประกาศนี